สวัสดีครับ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องฮาร์ดแวร์กันนะครับ มาดูกันว่าอุปกรณ์ชิ้นสำคัญสำคัญที่ทำให้เครือข่ายที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันทำงานได้เนี่ย มีหน้าตาและทำหน้าที่อะไรกันบ้าง หลายคนอาจจะเคยเห็นตู้ rack ที่มีไฟวิ่งวิ่งระพริบคริบแล้วก็งงว่ามันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาไขปริศนากล่องกับสายพวกนี้กันครับ จะพาไปดูทีละชิ้นเลยว่าแต่ละตัวคืออะไร รับรองว่าเข้าใจง่ายขึ้นเยอะแน่นอน เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กับอุปกรณ์ตัวแรกสุด ที่แทบทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี เพราะเป็นเหมือนประตูบานแรกที่เชื่อมเราเข้ากับโลกอินเทอร์เน็ตเลยครับ ใช่แล้วครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกบนโต๊ะแลบเสมือนจริงของเราในวันนี้ก็คือเราเตอร์นั่นเองครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆนะครับ ลองนึกภาพว่าเราเตอร์เนี่ยก็เหมือนกับห้องไปรษณีย์ของเครือข่ายเราเลยครับ คือหน้าที่หลักของมันก็คือการรับส่งพัสดุ หรือก็คือแพ็กเกจข้อมูลจากโลกอินเทอร์เน็ตภายนอกเข้ามา แล้วก็ส่งจากเครือข่ายของเราออกไปข้างนอกนั่นเอง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนคือเราเตอร์ จุดสังเกตง่ายๆเลยครับ คือมันมักจะมีพอร์ตสำหรับต่ออินเทอร์เน็ตจากข้างนอกเข้ามาแค่พอร์ตเดียว แล้วก็จะมีพอร์ตแลนอีกไม่กี่ช่องสำหรับกระจายสัญญาณให้เครื่องอื่นๆในบ้านหรือออฟฟิศเราได้ใช้นั่นเองครับ ทีนี้พอเรามีประตูสู่อินเทอร์เน็ตแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการสร้างเครือข่ายภายในให้แข็งแกร่งและปลอดภัยครับ ซึ่งก็ต้องมีฮาร์ดแวร์ตัวอื่นๆ มาช่วยจัดการอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในวงของเรา และอุปกรณ์ชิ้นแรกที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเรื่องความปลอดภัย ก็คือ Firewall ครับ อย่างในภาพนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมอย่าง Cisco ASA 5505 ครับผม พูดง่ายๆก็คือ Firewall ทำหน้าที่เหมือนเป็นยามรักษาความปลอดภัยหน้าประตูบ้านเลยครับ คอยสอดส่องว่าใครเข้า ใครออก มีอะไรน่าสงสัยหรือเปล่า ถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากล มันก็จะบล็อกไว้ก่อนเลย เพื่อไม่ให้เข้ามาทำอันตรายเครือข่ายภายในของเราได้ อุปกรณ์พวกนี้ถูกออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยโดยเฉพาะเลยครับ มันจะช่วยให้เราแบ่งเครือข่ายเป็นโซนๆได้ เช่น โซนสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องปลอดภัยสุดๆ กับโซนสำหรับพนักงานทั่วไป ทำให้เราควบคุมการเข้าถึงข้อมูลได้ละเอียดยิบเลย มาต่อกันที่อุปกรณ์อีกตัวที่หน้าตาคล้ายๆ กันจนหลายคนสับสนกับเราเตอร์ นั่นก็คือ Network Switch ครับ กลับไปที่อุปมาอุปไมยของเราอีกทีนะครับ ถ้าเราเตอร์เป็นห้องไปรษณีย์ที่รับส่งจดหมายเข้าออกตึก สวิตช์ก็เหมือนกับโอเปอเรเตอร์ตู้สาขาโทรศัพท์ ที่คอยต่อสายให้คนภายในตึกคุยกันเองได้อย่างรวดเร็วครับ สไลด์นี้สรุปได้ชัดเจนมากครับ เราเตอร์เชื่อมเน็ตเวิร์กคนละวงเข้าด้วยกัน ในขณะที่สวิตช์เชื่อมอุปกรณ์เยอะๆ ในเน็ตเวิร์กวงเดียวกัน นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมสวิตช์ถึงต้องมีพอร์ตแลนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เอาละครับ มาถึงฮาร์ดแวร์ที่ทำให้เรามีอิสระในการใช้ชีวิตแบบไร้สายกันบ้าง นั่นก็คือ Access Point หรือที่เรียกสั้นๆว่า AP ครับ หน้าที่ของ AP นี่เรียบง่ายแต่สำคัญสุดๆ เลยครับ มันก็คือการรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มาจากสายแลนนั่นแหละ แล้วก็กระจายสัญญาณนั้นออกมาเป็น Wi-Fi ให้มือถือ แท็บเล็ต หรือโน้ตบุ๊กของเราเชื่อมต่อได้ จุดที่สังเกตได้ง่ายที่สุดเลยก็คือเสาอากาศที่ยื่นออกมานี่แหละครับ โดยหลักการแล้วยิ่งเสาเยอะ ก็ยิ่งช่วยให้สัญญาณ Wi-Fi ที่ส่งออกมาแรงและครอบคลุมพื้นที่ได้ดีขึ้นครับ โอเค เรารู้จักหน้าตาฮาร์ดแวร์แต่ละชิ้นกันไปแล้ว คำถามต่อมาคือ แล้วพวก Network Admin หรือคนที่เป็นมืออาชีพเนี่ย เขาเข้าไปตั้งค่าจัดการอุปกรณ์พวกนี้กันยังไง เขาจะมีการเชื่อมต่อแบบพิเศษที่เรียกว่า Port Console ครับ เป็นช่องทางสำหรับเข้าไป config อุปกรณ์ได้โดยตรงเลย ขั้นตอนก็จะมีอยู่ 4 สเต็ปง่ายๆ ครับ คือเอาสายคอนโซลเสียบเข้าอุปกรณ์ ปลายอีกด้านต่อเข้าคอมพิวเตอร์ เปิดโปรแกรมเฉพาะทางขึ้นมา แล้วก็พิมพ์คำสั่งเพื่อตั้งค่าได้เลย วิธีนี้ดีตรงที่ว่าต่อให้เน็ตเวิร์กล่มอยู่ เราก็ยังเข้าไปจัดการอุปกรณ์ได้ครับ เอาล่ะครับ ทีนี้เราลองมาดูของจริงกันบ้างดีกว่า ว่าในระบบที่ทำงานอยู่จริง ๆ เนี่ย ส่วนประกอบที่เราเรียนรู้กันมามันทำงานร่วมกันยังไง นี่เป็นตัวอย่างการติดตั้งแบบมืออาชีพที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ จะเห็นว่าระบบนี้ไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตแค่เส้นเดียว แต่ต่อไว้ถึง 2 เส้นจากคนละเจ้าเลย อันนี้เขาทำไว้เพื่อความเสถียรครับ เผื่อเส้นหนึ่งล่ม อีกเส้นก็ยังทำงานต่อได้ อีกจุดที่สำคัญมากก็คือไฟสถานะนี่แหละครับ เราสามารถวินิจฉัยปัญหาเบื้องต้นได้เลยจากการดูสีของไฟ ถ้าทุกอย่างปกติมันควรจะเป็นสีเขียวครับ แต่ถ้าไฟดับหรือเป็นสีส้ม สีแดง อันนี้แสดงว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างแล้ว ใช่เลยครับ นี่คือกฎเหล็กข้อแรกของการแก้ปัญหาเน็ตเวิร์กเลย ก่อนที่เราจะไปปวดหัวกับเรื่องซอฟต์แวร์หรือการตั้งค่าที่ซับซ้อนเนี่ย ต้องเช็คเรื่องกายภาพหรือ physical layer ก่อนเสมอครับว่า เอาง่ายๆเลย ไฟมันติดหรือเปล่า และทั้งหมดนี้ก็คือความรู้พื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะตอนนี้เราสามารถแยกแยะฮาร์ดแวร์แต่ละชนิดได้แล้ว แถมยังอ่านไฟสถานะเบื้องต้นเป็นด้วย ซึ่งนี่แหละครับคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการเริ่มวิเคราะห์และแก้ปัญหาเวลาที่เน็ตเวิร์กมีปัญหาครับ